บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สู่คนครับผม มาละลาวพัฒนาปู่โคราช วันจันทร์ที่สิบเก้ามกราคมหกเก้า ของปู่โคราชเฮาเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อก่อนสิเบิ่ง หลักฐานของเก่าเนี่ยเข้ากับมาเบิ่ง ผลของ ลาวพัฒนา เมื่อวันศุกร์ที่สิบหกกันก่อนเนาะพี่น้อง เลขบนนะมันออกกันหนึ่ง แปดสองเลขล่างนี่สี่หนึ่งนี่พี่น้อง เอาไว้ไกลๆไว้ถ้าเบิ่งนี่พี่น้องนี่เทียบใส่กันเบิ่ง พี่น้องเฮามาเบิ่งงวดวันที่ วันวันพุธที่สิบสี่พี่น้อง เอาอันนี้ก็ฮู้แล้วว่ามันออกแปดสองกับสี่หนึ่งเนาะพี่น้อง มาเทียบให้เบิ่งเด้อ นี่ วันพุธเลขที่ออกเอาบ่แม่นเนาะพี่น้องบ่ได้เข้าตกกลับเด้ เลขมันออกหกศูนย์กับแปดศูนย์ได้เข้าบนล่างเด้ ลืมข้าวขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิด เลขปู่โคราชนั่น เขา เลขบนมันออกหกศูนย์มันบ่เลขล่างออกแปดศูนย์เข้าบนล่างพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งบ่เข้า เพราะว่าปู่เน้นติดสองเด้พี่เข้าตัวร่อง บัดนี้ก็เข้าตัวร่องเด้พี่น้อง เมื่อวันพุธก็เข้าตัวร่องเข้าบนล่างตรงๆนั่นว่า บัดนี้วันศุกร์ที่สิบหกนี่ ก็เข้าตัวร่องเด้ แต่ว่าเป็นตัวกลับบัดนี้ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เลขมันออกสี่หนึ่งแม่นบ่ สี่หนึ่งกับแปดสองเลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่นี่เลขวิ่งเข้าสองอยู่นี่ มันหันบ่มีแปดสองมีแต่ หนึ่งสี่นี่ เข้าตัวกลับดิพี่น้อง เมื่อวันพุธเมื่อวันพุธที่สิบสี่เข้าตรงๆบนล่างมันบ่ บัดนี้เข้าตัวกลับบัดนี้เป็นตัวรองบัดนี้ปู่ไปเน้นติดสองเด้อ เน้นติดสองหมดแต่ว่าบ่มีแปดสอง แต่ว่าถ้าเฮารูดเอานี่ได้อยู่นี่ ถ้าเฮารูดเอานี่ก็ได้นี่นี่ มาสองอยู่นี่ ถ้าเฮารูดก็ได้ ส่วนจับคู่กับเขาสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่นี่เห็นบ่ เข้าสองงวดติดแต่ได้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เขามาใหม่เฮาก็กดติดตามไว้ กดติดตามไว้ก็บ่เสียหายหรอกพี่น้อง บ่ได้เสียจักบาทหรอก เนาะมาเบิ่งกัน บ่เป็นไร มันยาวมันยืด เป็นอุยุอะยะ คือพี่อายผมผ่านนะสาว สิบเก้า มกรา หกเก้า ปู่โคราช บนล่าง วิ่ง บนล่างวิ่งวิ่งบนล่าง ศูนย์ ศูนย์และหนึ่งเลขหนึ่งได้พี่น้องว่ามันเลขเจ็ดดิ บนล่างวิ่งรูด ปูเน้นหนึ่งได้พี่น้องเด้อ ปูเน้นหนึ่งเด้อ จับคู่ศูนย์ศูนย์ เลขศูนย์กับพอทอกัน สำคัญกับไข่ไก่กับอันไข่นกกระทาเนาะ ลูกไข่น้อยไข่ใหญ่ เก้าศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง เลขหยังล่ะนี่ เลขสองบ่ศูนย์สอง โอ้ มาตามรัฐบาลไทยเด้อ ศูนย์สองเนี่ย เก้าสอง แปดสอง เก้าคู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่บนล่าง เก้าคู่บนล่างไปกลับ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ คู่เน้นติดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง แปดหนึ่งเน้นติดหนึ่ง หลักศูนย์นี่เป็นตัวรอง วันจันทร์ที่สิบเก้ามกราคมหกเก้าลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับหนึ่งปูเด่นหนึ่ง จับคู่ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งแปดหนึ่ง ศูนย์สองเก้าสองแปดสองเด่นที่ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง แปดหนึ่งไปลองแคปหน้าจอเด้อ คันมักกะจัดบ่มักกะผ่าน เอาคอยเขาอีกนะแม่เนาะพี่น้องเนาะ ที่เขาตัวเน้นนี่เขาตัวร่องก็ขอให้เขา เอากราบขอบคุณปู่โคราชหลายๆครับผมเอามันๆกันพี่น้อง เฮงๆรวยๆสุขสุขก้อนเงินไหลนองทองไหลมากัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับผม